คุณชันชัยมีอาการเป็นเรื่องของต่อมลูกหมากเมื่อไหร่อย่างไรครับประมาณเจ็ดปีที่แล้วครับผมครับอาการมันเป็นยังไงฮะเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากการฉี่กระปิดกระปอยอนะฮะแล้วกลางคืนก็ลุกมาฉี่บ่อยอนะครับสุขภาพ ปกติดีปกติดีครับไม่มีอาการอย่างอื่นไม่มีโรคประจําตัวอย่างอื่นอ๋อไม่มีฮะมีมีไหมฮะไม่มีครับมีการตรวจสุขภาพประจําปีไหมฮะมีครับมีปีละครั้งปีละครั้งครับนะฮะล่าสุดที่เป็นก็คือเมื่อปีห้าสามปีห้าสามกับตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะสี่สิบไอ้โทษดีห้าสิบหายเป็นสิบเลยนะฮะ ประมาณห้าสิบหกครับห้าสิบหกนะก็เป็นปกตินะฮะอาจารย์นะฮะสาหรับผู้ชายวัยสักห้าสิบขึ้นค่ะเป็นปกติค่ะเป็นแทบทุกคนเลยค่ะแทบทุกคนนะฮะไอต่อมลูกหมานี่จะมาค่ะแต่แล้วแต่อาการใช่ไหมฮะก็พอสูงอายุขึ้นเนี่ยนะคะมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศอะนะคะมันก็เราจะพบแทบทุกคนเลยนะคะผู้ผู้ชายก็จะเป็นต่อมลูกหมาส่วนผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องของวัยทองมากกว่าครับเต้านมบ้าง อไม่ใช่ค่ะมันจะเป็นอาการเรื่องมาจากไวยทองคือฮอร์โมนเพศหมดอที่เกี่ยวกับฮอร์โมนนะฮะเสศจของคุณชันชัยก็คือปัสสาวะกระปิกระปลอยครับมันมันยังไงฮะสังเกตยังไงฮะก็สังเกตคือกระปิกระปลอยคือฉี่ฉี่แล้วไม่ไม่ไม่สุดดีอืมอืมแล้วก็หยดติ้งติ้งแล้วก็ฉี่บ่อยอ่อฮะครับวันหนึ่งกี่ครั้งยังไงฮะก็เข้าห้องน้ําบ่อยก็วันประมาณสิบกว่าครั้ง คือปวดก็เข้านะปวดรู้สึกปวดก็เข้าแต่พอเข้าไปแล้วก็ปัสสาวะไม่ออกฉี่ไม่ออกใช่ครับใช่แล้วก็ต้องเดินออกมาก็เดินออกมาก็ปกติก็ทำครับอแล้วเวลาอั้นปัสสาวะอั้นได้ไหมอั้นอั้นไม่ได้อั้นไม่ได้เลยอั้นไม่ได้เออปวดยังไงต้องเข้าต้องเข้าถูกไหมฮะแล้วตอนนอนเป็นยังไงฮะตอนนอนก็ต้องลุกขึ้นมาฉี่บ่อย ็ฉี่กับปีกปลอยเหมือนกันกลางดึกอย่างนี้อ่านคืนหนึ่งประมาณสามสี่ครั้งโอ้โหสงสัยไหมว่าตอนแรกว่าเป็นอะไรก็ไม่ไม่ก็ไม่ไม่ได้สงสัยแล้วเพียงแต่ว่าไปตรวจสุขภาทุกอ่าประจาปีทุกครั้งอ่าปีละครั้งอนะฮะปีละครั้งเสร็จแล้วก็ค่า P.S.A ใช่ไหมฮะค่า P.S.A มันสูงขึ้นซึ่งมันคือค่าอะไรฮะคุณหมอบอกเป็นค่าเกี่ยวกับอะไรฮะ เป็น uh, prostate specific antigen ค่ะเป็นค่าที่บอกถึง uh, ความผิดปกติหรือสภาพของต่อมลูกหมาก่ะค่ะ mm hmm. ตอนนั้นไปตรวจแล้วตรวจแล้วก็ปกติก็จากศู0ถึงสี่คนปกติชไม่เกิน4ใช่ไหมครับไม่เกิน4 <c oughs> ผมก็ขึ้นไปถึง6ถึง 6, ถ,ง 6. ถึง6ก็ก็ไปตรวจ <c oughs> าทางทางโรงพยาบาลบอกว่าแนะนำให้ไปหาหมอเฉพาะทางอืม <c oughs> ผมก็ไปหาหมอเฉพาะทางทางไหนฮะทางทางยูโรโลจีค่ะเราบอกแค่นี้ฮะเขาส่งตัวไปอีกแผนกหนึ่งว่างั้นเขาก็ไปไปเช็คก็ข้าวมาก็เป็นเป็นเจ็ดแล้วเป็นเจ็ดแล้วก็หมอก็ให้ยาแก้เสพมาแก้เสพกับยาพขยายท่อปัสสาวะนะครับ ก็ทานได้ก็หมอนัดอีกสามเดือนมาตรวจครับนั่นคือวิธีการรักษาเบื้องต้นเบื้องต้นก็กินก็จากจากเจ็ดก็ลงมานิดหน่อยครับก็หมอก็ให้ยามาทานอีกเหมือนเดิม,มนะฮะเสร็จแล้วก็ก็นัดไปอีกสามถึงหกเดือนครับก็ไปตรวจก็ยังเหมือนเดิมอีกขึ้นไปเป็นสิบสามแลยโอ้โหนะข,ขนาดกินยาแล้วนะ ก็ขึ้นไปสิบสามหมอบอกว่าตอนโทษทีตอนตอนช่วงที่หกที่เจ็ดเนี่ยทางทางหมอก็มีตรวจเอาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจคือก็สงสัยว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าอ่าใช่ก็ตรวจแล้วผลออกมาก็ปกติอืปกติครับแต่แล้วก็ก็ให้ยามาทานเหมือนเดิมแต่ค่านั้นกลับสูงขึ้นสูงขึ้นถึงสิบสามสิบสามเมื่อเดือนเมษาอมีนาปลายบานปีห้าสาม ห้าสามใช่ครับก็ผมว่าหมอผมขอเที่ยวก่อนได้ไหมผมขอเที่ยวก่อนได้ไหมเพื่อเพื่อจะมาตัดชิ้นเนื้อใหม่ไปตรวจอีกรอบหนึ่งก็คือตัดตัดชิ้นเนื้อใหม่อีกรอบหนึ่งผมก็ไปขอขอไปเที่ยวก่อนในสาสงกรารก็กลับมาหลังจังจากเที่ยวกลับมาก็เปิดทีวีดูเจออาจารย์หมอกับเจอดรเสรีครับ ก็ผมก็นั่งฟังผมติดใจคําเดียวก็คือคำคำว่าสมดุลร่างกายอืการปรับสมดุลของร่างกายอืคือถ้ามันเหมือนเหมือนกษัตริย์จีนนะหญิงก็อย่างให้มันเท่ากันคก็คือถ้ามันสมดุลซะมันก็หายปกติมันก็หายปกติอันนั้นคือคําที่คุณชันใช้ประทับใจประทับใจผมก็ประมาณวันที่3าสบเอ็ดพฤษภาถ้าจำไม่ผิด มาที่นเลยเดี๋ยวผมถามนิดนึงย้อนกลับไปตอนที่ปัสสาวะกระปิดกระปอยเนี่ยต่อครั้งต่อครั้งเนี่ยมันเว้นระยะนานแค่ไหนหมายถึงก็ประมาณชั่วโมงกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะทาง่ายๆเฉลี่ยเดอนเดืนเดืต้องเข้าชั่วโมงหนึ่งต้องเข้าอ่ใเพื่อเป็นความรู้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณสุภาพบุรุษหรือคุณผู้ชายท่านใดที่มีอาการคล้ายๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอมาที่มาที่โอเปอเรชั่นบิมครับก็รับรับประทาน ก่อนตอนตอนเช้าสองเมตรก่อนนอนสองเมตรอันนี้คือหลังจากที่คุณทราบว่าค่า P.S.A ของคุณเนี่ยไปถึงสิบสามมันไปถึงสิบสามสิบสามแล้วหมอฟันธงว่าเป็นอะไรหรือยังครับไม่ไม่ไม่ได้ฟันธงไปเพียงแต่ว่าหมอขอตรวจตัดชิ้นเนื้อไปตรวจใหม่ครั้งหนึ่งตัดอีกทีหนึ่งเพราะค่ามันเพิ่มขึ้นไปสูงมันมันขึ้นเรื่อยๆคะคือพฤติกรรมก็ไม่ดีขึ้นด้วยใช่ใช่ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมปัสสาวะกระปิกระปอยลุกขึ้นมากลางดึกปัสสาวะไปแล้วก็ไม่สุด กลงคืนนี่ลุกมาประมาณสี่ครั้งมันก็นอนไม่เต็มที่นะฮะแต่ในใจลึกๆกลัวไหมก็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 กลัวอยู่ว่าอาจจะเป็นอืมนะฮะอาจจะเป็นเพราะค่ามันมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะอืมันสูงได้ถึงเท่าไหร่ครับอาจารย์ไอค่า P.S.A ที่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าสูงขึ้นเท่าไหร่ครับ มันมันแล้วแต่คนนะว่าเป็นถึงขนาดไหนถ้าเป็นถึงขั้นมะเร็งมันก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกเยอะอ๋อคือถ้าจากนี้ไปมันจะพัฒนาไปเป็นมะเร็งซึ่งคุณชันชัยคงพอจะทราบครับใช่ครับก็เสียวๆอยู่ครับอ่าเสร็จแล้วเข้ามาหาอาจารย์เพื่อที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์โอเปอเรชั่นบิมหวังว่าอะไรฮะก็ตัดสินใจซื้อเลยฮะอืมก็เข้ามาก็ก็คือประทับใจคำคำนี้เองฮะว่า ความสมดุลของร่างกายทุกอย่างหญินกับอย่างถ้ามันเท่ากันโครคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มีอ้าวในเมื่อเรื่งองน,นี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ก่อนหน้านั้นนะ่ะคุณทานยามาแล้วทานยาก็ยาทางทางคุณหมอให้มาอืม,อมซึ่งผมก็ดูแล้วว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์จากจากผลไม้อมันไม่มีสารเคมีไม่มีสารเคมีผมก็ตัดสินใจซื้อทานเลยคือยาที่หมอให้ ไม่ให้ผลในทางบวกถูกไหมอ่าผมพูดถูกนะ,ะคือคุณหมอที่จ่ายยามาให้เนี่ยคือคุณทานยาแล้วไม่ดีขึ้นครับใช่ครับถูกไหมฮะคุณเลยจะลองพึ่งทางเลือกใช่ครับก็เลยเข้ามาหาผลิตภัณฑ์โอเวอร์นบิมใช่ครับเสร็จแล้วทานยังไงฮะเริ่มต้นก็เช้าก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงสองเม็ดครับก็ก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง2เม็ดสองเม็ดครับอ่าฮะ ทานไปสักเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ามันมีความไม่ปกติเกิดขึ้นในร่างกายก็ตรงตรงนั้นก็ประมาณสามเดือนสามเดือนคือผมก็ไปหมอนัดเช็คอีกทีคือไปไปพิสูจน์ว่าโอเคมันมันได้ผลไหมคือจะพิสูจน์ว่าบิมของเราได้ผลไหมก็ไปไปตรวจกับหมอคนเดิมค่าลดลงเหลือสี่กว่าจากสิบสาม สิสามนี้คือตัวเลขหลังสุดอที่คุณหมอจ่ายยาให้และคุณรู้ผลยังไม่ได้ตรวจชิ้นเนื้อครับถูกไหมฮะครับพอรับประทานบิมไปได้สามเดือนครับถูกไหมฮะก็อยากพิสูจน์ว่ามันมันได้ผลไหมก็ไปนัดหมอระหว่างสามเดือนมีทําอะไรไหมฮะไม่มีนะฮะไม่มียาที่คุณหมอให้ยังทานอยู่ไหมฮะอ๋อไม่ไม่ได้ทานก็ไม่ทานด้วยไม่ทานเลยทานแต่บิมคือจะ พิสูจน์ว่าโอเคถ้า,ถายาของหมอกับบีมร้อยเนี่ยมันตัวเป็น,เป,นเป็นตัวไหนทานสูตรสีอะไรครับสีเขียวฮะสีเขียวสามเดือนโดยที่ไม่มีปัจจัยอื่นเลยไม่มีฮะไม่มีคือเวลาที่เราเราจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเนี่ยหลายหลายคนชอบทําวิธีนี้ก็คือตัดยาที่หมอสั่งซึ่งอาจารย์อภัยเอ,เองเนี่ยจะแนะนําอยู่เสมอว่าไม่ควรทําถูกไมหมอาจารย์ครับนะฮะอ่ะ เสร็จแล้วสามเดือนผ่านไปค่า P.S.A ของคุณที่ค่าวัดเรื่องของไอต่อมลูกหมากลดเหลือสี่จุดนิดหน่อยฮะอันนี้คุณหมอเป็นคนบอกอีกฮะก็อ่านอ่านจากอานจากค่านี้จากค่านี้อ้าวถามอาจารย์พิเชษครับถามว่าทําไมมันถึงลดครับครับก็จริงๆผมผมเรียนว่าอย่างนี้ผมก็เคยมี P.S.A สูงนะแล้วผมก็กินเม็ดดึงสองเม็ดปีนึงผมก็ลดลงมาได้ แต่นปีเม็ดสองเม็ดเท่านั้นเองนะครับแต่ยังกรณนีนี้ตอนนี้ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันทําไมถึงลดนะแต่นี้เราเข้าใจแล้วล่ะเพราะเราได้มีการเจาะเลือดของคนที่กินสีแคปซูลต่อวันนะฮะแล้วก็พบว่ามันมีปริมาณของ TH1 เพิ่มขึ้นครับซึ่งจะไปกดท h 2นะครับขณะเดียวกันก็มีปริมาณของ T ีเลกูเร่เพิ่มขึ้นซึ่งก็ไปกดท h 2สองเหมือนกัน เทสองก็คือเม็ดเลือดขาวนะฮะซึ่งแต่ทาให้เกิดอาการอักเสบนี่แหละเกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองแล้วแล้วอาการของโพสต์แกรนเนี่ย่อมลรกหมากอักเสบเนี่ยก็เกิดจากการอักเสบที่เป็นผลจากการที่มีเม็ดเลือดขาวเทสสองมากเกินไปนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็เราก็จะลดลงนะครับลดลงซึ่งมันเป็นมันเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นอาการ ตามวัยใช่ไหมใช่ครับอาการตามวัยครับอันนี้อาจารย์ตอบได้แล้วเพราะไม่ได้บอกว่าสั่งใช่ยาะเดี๋ยวอาจารย์อภัยก็ตอบแล้วฮะไม่มีลูกหมากตอบไม่ถูกที่จริงต้องอาจารย์พิเชิเป็นคนตอบนะถ้าพิ่เชิดพอเจอเรื่องมะเรงอะไรนะหลังไข่แกก็จะตอบไม่ถูกคืออันนี้มันเป็นอาการที่มักจะเกิดขึ้นเสมอในผู้ชายที่สูงอายุขึ้นครับ ซึ่งถ้าต่อมลูกมันมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะมันทําให้ต่อมลูกมากเนี่ยขยายโตขึ้นพอขยายโตขึ้นมันก็ไปเบียดบังท่อท่อปัสสาวะมันก็เลยทําให้ปัสสาวะลําบากมันก็จะปวดปัสสาวะบ่อยเพราะว่าปัสสาวะค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะใช่ไหมฮะแต่ว่าเวลาไปถ่ายออกเนี่ยมันจะออกไม่ไม่หมดออกไม่สุดเพราะว่ามันโดนเบียดบังม่อสยางถูกบีบเอาไว้ค่ะทีนี้ถ้าหากว่า อ่าปัสสาวะไม่หมดแล้วก็เหลือค้างอยู่นะมันก็จะหมักหมนะฮะมันก็จะติดเชื้อ,อพอติดเชื้อปั๊บมันก็เกิดอตอับนุ่หมากอักเสบนะครับซึ่งก็นําไปสู่อาการที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยอครับเพราะ,ะนั้นอาการเจดนี้เวลาที่รู้สึกเป็นแล้วก็พยายามจัดการให้ให,ให้หมดไปจะเร็วที่สุดหหให้เร็วที่สุดจะดีที่สุดอยากก่างกรณีของคุณชาญชัยนิทานถึงสามเดือนผมผมคิดว่าสามเดือนรู้สึกจะนานจังครับนะ ก็อาจจะผมผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าผลิตภัณฑ์ออปเปอเรชันของเราทุกตัวเนี่ยช่วยอาการต่ามุูกหมากาผิดปกติได้นะครับทุกตัวเพราะมันมีรถทีเอสองเกือบทุกตัวตัวที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับจริงๆผมก็ไม่เคยเปรียบเทียบนะเอาแต่ละตัวมเปรียบเทียบแต่คิดว่าจากการที่เราดูผลการทดสอบเนี่ยน้ำมะขุนอาจจะดีที่สุด<อ>น้ำมะขุนเพราะมันไปลด เพิ่มทีหนึ่งแล้วก, 2, แลว,กกวก็เป็น P ator, ปรถทเสองแล้วขณะดเดียวกันก็คพือเพรเรกคูลเลเตอร์เป็นรถทเสองด้วยแล้วก็เป็นตัวที่อาการลดอาการอักเสบได้ดีขึ้นแต่คุณชานชัยนี่กินแคปซูลสีเขียวก็จะได้อย่างอื่นขึ้นมานะอย่างอื่นก็คือความแข็งแรงรนะฮะผิวสวยหน้าใสาจิตใจสบายบกินได้นอนหลับเนาะใช่ครับเยอะแยะเลยตามมาเออยอะแยะนะครับทุกวันนี้เชื่อเลยเชื่อเลยฮะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะับ